ครับ
ดีๆได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้น่าสนใจมาก
ขอบคุณมากครับสำหรับนโยบายผมกำลังหาคนแนะนำเรื่องแบบนี้อยู่ <laughs> ก็เหมือนบอกครับผมเป็นนักวิจัยประเภทที่สนใจเครื่องมือไว้ก่อนแล้วผมก็ลองอยากลองอยากรู้นะครับ พูดง่ายๆเป็นพวกสอดรู้สอดเห็นอยากรู้อยากลองไปเรื่อยๆนะครับ ดีครับเดี๋ยวผมพยายามจะเพิ่มเข้าไป ผมใช้ทั้ง non parametric นี่คือการที่ผมใช้ทั้งสองวิธี เพื่อที่จะดูว่ามันแตกต่างไหมปรากฏว่าค่าออกมาใกล้เคียงกัน มันแสดงให้เห็นถึงความคงเส้นคงวาของ method ตัว estimate แต่ตัวสำคัญอยู่ที่ questionnaire ตัว concept ถ้าเราดีไซน์ questionnaire concept attribute อะไรต่างๆ มาดี พูดง่ายๆไม่จำเป็นต้องใช้ econometric ขั้น advanced อาจารย์มิ่งสันชอบพูดกับผมอยู่เสมอว่า อย่าใช้มีดเชือดงัวมาเชือดไก่ คือไม่จำเป็นต้อง advanced นะครับ ง่ายๆ เราก็ตอบได้นะครับ ถ้าเราดีไซน์ระเบียบวิธีวิจัยและเครื่องมืออะไรต่างๆ มาอย่างดีนะครับ อันนี้ก็เมื่อกี้นะครับบอกไปแล้วว่าน้ำฝนการวัดปริมาณน้ำฝนนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญดังนั้นมันจึงมีต้นทุนสูง นะครับ แล้วก็เนี่ยครับประชาชนยินดีจ่ายน้อยกว่าต้นทุนที่เกิดขึ้นจริง ก็คืออัตราประโยชน์ของเขาต่ำกว่า ตรงนี้น่าจะเป็นรัฐสวัสดิการหรือการเข้าไปช่วยเหลือของรัฐได้ นะครับ คือแต่ว่าเมื่อก่อนนี้คือรัฐจ่ายทั้งหมดถูกไหมครับ รัฐจ่ายทั้งหมดเข้าไปสร้างระบบชลมาตรสร้างนู่นสร้างนี่แต่ประชาชนเขารู้ว่าเขาเสี่ยงเขายินดีที่ support ส่วนหนึ่งตรงนี้ก็คือผมยังคิดไม่ออกตรง policy พวกนี้นะครับ
คือจริงๆจริงๆมันมีคือถ้ากลับไปหน้าที่แล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงจะได้อธิบายทีเดียว หน้านี้เนี่ยมันมีตัวที่มันผูกกันอยู่ 2 ตัว ก็คือว่าอยู่ที่ว่าเรามองว่า ครัวเรือนในพื้นที่เสี่ยงภัยเนี่ยเขาจ่ายได้เท่าไหร่ ซึ่งมันจ่ายน้อยกว่าต้นทุนที่ควรจะเป็น แต่ว่าถ้ารัฐมองว่ามูลค่าชีวิตของคนในพื้นที่นั้น เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยมันสูงกว่าต้นทุนที่รัฐจะลงทุน ผมคิดว่าตรงนั้นแหละครับเป็น criteria ที่ว่ารัฐควรจะลงทุน
อือฮึ ก็คือดู total value
ซึ่ง ใช่ครับดู total value แต่ทีนี้อย่างที่ต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่าไอ้ total value เนี่ย ก็ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ามันต้องเทียบกันหลายหลายกรณีเหมือนกัน เพราะว่าถ้าอย่างในอเมริกาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 6 ล้านเหรียญต่อคนต่อปี เออไม่ใช่ 6 ล้านเหรียญทั้งช่วงอายุ นะครับก็มันคงต้องมา weight scenario ว่าถ้ากรณีที่ แย่ที่สุดเนี่ย มันก็ยังมากกว่าระบบเตือนภัย เพราะว่าผมมองว่าระบบเตือนภัยง่ายๆเนี่ยมันก็คงไม่น่าจะเกินสักล้านสองล้านนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวจะนำมาสู่บทสรุปนะครับว่าจริงๆแล้วสิ่งที่
ครับ
ผมคิดว่านโยบายง่ายๆของรัฐก็คือเอาสิ่งที่ประชาชนสามารถ handle ได้จัดการง่ายๆแทนที่จะไปติดตั้งระบบอย่างไฮเทคยิงผ่านดาวเทียมอะไรแล้วชาวบ้านจัดการไม่ได้แล้วในที่สุดก็กลายเป็นอนุสาวรีย์ตั้งอยู่ แต่ระบบง่ายๆที่คนเข้าใจง่ายลงทุนไม่มาก ชาวบ้านยังรู้สึกว่า save ชีวิตเขาได้มากกว่านะครับแล้วเขายินดีที่จะช่วยซึ่งผมคิดว่าถ้าระบบง่ายๆอาจจะไม่ถึง100กว่าบาท อาจจะต่ำกว่านั้นอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวพารามิเตอร์ที่แสดงให้เห็นนะครับว่ามีตัวหนึ่งไม่ sig นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความผิดพลาดที่ผมไม่ได้ทดลองตั้งแต่แรกนะครับไม่ได้ลอง estimate นะครับ และนี้ก็คือจะเห็นนะครับว่าผมไม่ได้ใช้แบบ effect code นะครับมันจึงมีตัวแปรแค่ตัวเดียวอันนี้คือความผิดพลาดอันที่สองที่ ไม่ได้สนใจ estimate ก่อนแล้วก็ดู variation มันดีๆ จึงเจอ Hicksian negative นี่ครับเป็นราคาเป็นค่าสมบูรณ์ของราคาแฝงนะครับจะเห็นว่าสิ่งที่มีราคาแฝงมากคือเครื่องวัดปริมาณน้ำฝนเพราะมันช่วย save ชีวิตคนได้มากอันดับรองลงมาก็คือเป็นเรื่องของสัญญาณเตือนภัย ที่จะต้องครอบคลุมทั้งหมู่บ้านอันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมาสู่อันหลังๆผมจะสรุปให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านต้องการอะไรที่ง่ายๆนะครับ นี่เป็นคำถามที่เมื่อกี้มีอาจารย์ถามใช่ไหมครับว่า ชาวบ้านเนี่ยเขารับรู้เขายินดีที่สนับสนุนเขาจะเอาเงินมาจากไหน อันนี้ถ้าให้ดีควรจะถามนะครับพบว่า60 กว่าเปอร์เซ็นต์นี้เอามาจากเงินสะสมหรือเงินเผื่อฉุกเฉินจะมีประมาณ 30% เอามาจากการฟุ่มเฟือยและเขาระบุเลยว่าจากค่าเหล้า เขาจะเจียดตรงนั้นมาแล้วผมก็ถามต่อว่าแล้วเมื่อเราระดมเงินมาได้อย่างนี้เขาจ่ายเนี่ยเขาจะให้ใครจัดการ กว่า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยบอกเลยว่าจะตั้งกองทุนใหม่มาจัดการดีกว่าอย่าใช้คนเดิมๆที่มีอยู่เลยนะครับ เขาคงจะเชื่อว่าไอ้กองทุนใหม่มันน่าจะดีกว่าของเก่าหรือเปล่าแต่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมไม่ได้ถามต่อนะครับแล้วผมก็ยังกลัวอีกว่าสิ่งที่ตัวเลขที่ผมได้นี่มันอาจจะเป็นตัวเลขที่ไม่น่าเชื่อถือผมก็ทำคำถามไปเปิดแอบไว้อีกนะครับว่าถ้าให้จ่ายแต่ปีแบบปลายเปิดเลยเนี่ยมันจะกี่บาทก็อยู่ประมาณ115 บาทก็แสดงว่าชาวบ้านแม็กซิมัยจ่ายได้แค่นั้นอยู่ประมาณ100กว่าบาทหน่อยชาวบ้านบ้านนอกก็คงจะประมาณนั้นนะครับเพื่อ cross check อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้พยายามจะบอกว่าเวลาดีไซน์แบบสอบถามเนี่ยพยายามดีไซน์ป้องกันแล้วก็ cross check พยายามคือตัว point สำคัญนะครับไม่ใช่ทั้งหมดต้อง cross check หมดผมก็คิดว่าแบบนั้นก็คง10หน้าแต่ตัวสำคัญเนี่ยเราต้องมี cross check บางตัวเอาไว้กันว่าเราจะไม่ได้คำถามได้คำตอบที่ error นะครับ นี่ข้อควรระวังอันแรกนะครับเรื่องของการกำหนดคุณลักษณะ และระดับของคุณลักษณะนะครับพยายามเลือกคุณลักษณะที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ นี่ต้องทำงานหนักต้องลงไปคุยและพยายามสกัดมันออกมาให้ได้นะครับและอันนี้ก็คือเรื่องของความแตกต่างของระดับคุณลักษณะควรจะมีผลต่อ utility หรือ การตัดสินใจเลือกนะครับแล้วก็การออกแบบชุดทางเลือกก็พยายามให้เข้าใจง่ายพยายามใช้รูปสื่อความหมายอย่าเขียน นะครับอย่าคิดว่าชาวบ้านจำทุกอย่างได้ค่อยๆทำงานต้องค่อยๆนะครับมีรูปได้ยิ่งดีนะครับเขาจะดูง่ายสร้าง symbol ที่เขาดูง่ายค่อยๆอธิบายเขานะครับนี่ก็คือข้อควรระวังอันแรกนะครับในการดีไซน์แล้วก็ต่อมาก็เรื่องของการกระจายแบบสอบถามและชุดทางเลือกนะครับว่ามันมีการกองอยู่ที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรืออะไรหรือเปล่าเราต้องดูดีๆตรงนี้นะครับควรจะกำหนดดีๆในการดีไซน์การสุ่มตัวอย่างนะครับแล้วก็วิธีการสัมภาษณ์หรือวิธีการเลือก วิธีการสุ่มตัวอย่างนะครับควรเลือกให้เหมาะสมบางอันใช้ร่อนแบบสอบถามก็ได้บางอันไม่ได้มันต้องมีการพูดคุยเราก็ต้องเสียเวลาสัมภาษณ์นะครับไม่ใช่ทุกอันไปถึงตั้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 งแล้วได้กลับมานะครับจะเจอ missing เยอะมาก อันที่3นะครับ อันนี้ก็ย้ำอีกครั้งนะครับนี่เป็นความผิดพลาดที่ผมรู้สึกว่าเป็นบาดแผลผมก็คือทดสอบแบบสอบถามผมคิดว่าทุกคนทำแต่บางคนอาจจะไม่ได้ estimate ไม่ได้ลองเอามา run ใน concept หรือโมเดลที่เราสร้างเอามาลองดูนะครับ อย่าเชื่อมั่นว่ามันจะออกมา perfect สวยหรูเรารู้ปัญหาก่อนเราจะได้แก้ได้นะครับ อันนี้บอกไปแล้วนะครับ คิดว่าทุกคนรู้คนใช้ choice รู้ก็คือว่าเวลาทำ CVM หรือ choice ก็ควรให้ความรู้พื้นฐานให้เหมือนกันก่อน ค่อยๆนั่งคุยเอาภาพให้เขาดูค่อยๆอธิบายเขานะครับ อย่าพยายามไปกระโชก หรือว่าพยายามบีบคั้นให้เขาตอบนะครับเขาก็จะหายไปเลย ค่อยๆนั่งคุยนะครับ จริงๆแล้วชาวบ้านนะครับเขา happy มากเวลาเราเข้าไป เพราะบางอย่างเขาอยากจะปลดปล่อยในเรื่องของนโยบายบางอย่างที่เขารู้สึกว่ารัฐทำไม่ค่อยถูกใจเขานะครับ แล้วสุดท้ายนะครับนี่คือเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเลยว่าการทำงานวิจัยนะครับตลอด 10 ปีที่ผมทำงานกับอาจารย์มิสันก็คือทำเสร็จอาจารย์จะบังคับให้ผมไม่ตีพิมพ์ ก็ต้องจัดกลุ่มประชุม คืออย่าเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ตัวเองทำถูกทั้งหมด ลองมองมุมอื่นๆ เหมือนได้เจออาจารย์ประชาอาจารย์ก็จะมีอีกมุมหนึ่งไปเจออาจารย์สมศักดิ์ก็จะมีอีกมุมหนึ่งอีกมุม แล้วก็ตัวไหนเราผิด เราดูที่ว่าถ้าเรา improve แบบนี้มันพอได้ไหม คืองานวิจัยมันเป็นอะไรที่เราจะต้องแก้ปัญหาตลอดเวลานะครับ มันจะต้องมีลูกเล่นแล้วก็เจอปัญหาเราต้องแก้ นะครับ แล้วก็มันมีก็เรียกมันไม่หยุดนะครับ บางทีทำงานเสร็จแล้วเป็นปี2ปีแล้วกลับมาพบได้เราก็จะพบอะไรใหม่เราก็แก้ใหม่อีกนะครับ คือไม่ใช่ว่าจบแค่ส่งงานจบ แต่เราต้อง improve แล้วปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็จะเรียนรู้ว่าครั้งนี้เราเจอจุดอ่อนตรงนี้ ครั้งนี้เราผิดตรงนี้ ครั้งต่อมาเราต้องไม่ผิดที่เดิม ถ้าผิดที่เดิมอีกนี่ก็คง ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว คือทำงาน1ชิ้นเนี่ยได้เรียนรู้1ชิ้นนะครับ ส่วนมากผมก็จะทำงานวิจัยแบบนั้น คือทำงาน1ชิ้นได้เรียนรู้ว่าระวังตรงนี้ เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยทำแบบสอบถามพอทำแล้ว survey รู้แล้ว ป้องกันอันนี้มันมาโผล่อีกอันหนึ่งนะครับ คือของพวกนี้เนี่ยมันไม่มีในตำรา มันต้องไปเจอกันจริง ๆ นะครับ ถึงจะรู้ว่ามันจะแก้ยังไง ไม่ใช่เครื่องมือเศรษฐมิติที่มีใส่ปุ๊บเด้งปั๊บไม่มีครับ มันต้องเจอจริง ๆ ข้อมูลไอ้ข้อมูลที่เอามาสอนเนี่ย มันถูกตกแต่งตัดมาเรียบร้อยแล้ว ผมสอน Econometric เด็กนี่ผมแต่งมาอย่างดีเลย ไม่มี error แน่ นะครับ แต่ในการทำวิจัยจริงๆ มันมีหมดนะครับ อยู่ๆก็มีโด่ขึ้นมาทำไม นะครับ หรือว่าอย่างผมเนี่ยพยายามที่จะดีไซน์ให้ได้ต่อคน แต่ได้มาแบบมาแล้วถูกคอมเมนต์นี่มันก็ make sense นะ เราลองปรับดูอะไรแบบนั้นนะครับ มันก็จะมีอยู่ อันนี้นะครับ สิ่งที่ได้จากโมเดลไอ้ choice model ก็คือบอกได้ว่าประชาชนเนี่ยไม่เชื่อแล้วครับว่าเทคโนโลยีที่สูงกว่าเนี่ยจะทำให้ ความเสี่ยงในการสูญเสียชีวิตของเขาเนี่ย ดีขึ้นมากขึ้น เขาคิดว่าวิธีการง่ายๆนะครับ แล้วแต่มีสัญญาณเตือนภัยที่ สมมติว่ารู้แล้วว่าน้ำกำลังจะมาน้ำถึง100 110มีหวอดังๆเหมือนสงครามโลกครั้งที่2แบบนั้นดังทั้งหมู่บ้านเลยนั่นแหละเขาจะหนีทัน แต่มีเครื่องวัดปริมาณน้ำฝนอย่างดี แต่หวอมันไม่ดังเนี่ย ก็ตาย นั้นสิ่งที่เขาต้องการคือสัญญาณง่ายๆเทคโนโลยีง่ายๆ ที่ชาวบ้านเข้าใจสามารถจัดการได้ เพราะเขาใช้มันแค่4 เดือน ไปติดตั้งเทคโนโลยี